สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปแยกเสียงร้องออกจากดนตรีนะคะ ด้วยขั้นตอนง่ายๆไปดูกันค่ะ เปิด Google ขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาเว็บไซต์นะคะ ชื่อว่า Vocal Remover นะคะ หน้าตาของเว็บไซต์เราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไปที่ Browse My File นะคะ ก็คลิกเลยค่ะ ก็ไปตรงดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็คลิกเลือกเพลง แล้วก็กดเปิดค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะรอเว็บไซต์ประมวลผลในการแยกเสียง แยกดนตรีนะคะ ออกเป็นไฟล์แป๊บหนึ่งนะคะ ในระยะเวลาตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของเพลงที่เราจะใช้แปลงนะคะ ก็จะแยกออกมาเป็น 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ Music นะคะ ก็คือดนตรีนะคะ ตัวสีเขียวๆนี้นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ Vocal นะคะ ตัวสีม่วงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงร้องเปล่าๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็มาที่ Format นะคะ รูปแบบการบันทึกนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นไฟล์ MP3 นะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นไฟล์ Wave นะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะเลือกเป็น MP3 เหมือนเดิมนะคะ ในการบันทึกในการเซฟนะคะ ส่วนการเซฟนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Music นะคะ ก็จะเป็นดนตรีนะคะ ไม่มีเสียงร้อง ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็น Vocal นะคะ ก็จะมีแค่เสียงร้องนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Music บวก Vocal นะคะ หนูก็จะเลือกเป็น Music นะคะ กดเซฟมันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่ามันขึ้นไหม นี่ไงคะ ขึ้นแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็อยากดาวน์โหลดแค่เสียงร้องเฉยๆนะคะ เป็น Vocal เป็นตัวสีม่วงนี้นะคะ เราก็จะไปเซฟเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ Vocal นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ นี่ไงค่ะ ก็จะขึ้นมาตรงการดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เข้าไปดูไปเช็คดูนะคะว่าดาวน์โหลดให้เราจริงไหม นี่ไงคะ ดาวน์โหลดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะในการดาวน์โหลด สุดท้ายแล้วเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ยกมือเว้าวอนพ่อพะเลาให้คุ้มครองใจ สู้คำฮักลูกเอาไว้ บุญเดือนสามเด้อลา อ้ายให้สัญญาว่าสิมาเจอกัน น้องยังจำคำมั่น คอยเฝ้านับวัน อ้ายนั้นคืนมา